สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับในรายการทีวีไทยไกด์ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพี่ชลีมาพักผ่อนสบายๆครับอยู่ริมชายทะเลเลยนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับก็คือปากน้ำชุมพรนะครับซึ่งปากน้ำชุมพรนะครับจะเป็น จะเป็นสถานที่ที่มี slope มีชายทะเลมีทะเลแหวกที่สวยงามนะครับค่ำคืนวันนี้นะครับพี่ชลีพักอยู่ที่จันจิรารีสอร์ทนะครับท่านผู้ชมครับที่มาที่ไปของจันจิรารีสอร์ทนะครับก็คงต้องเรียนถามพี่ชายพี่ชลีนะครับที่ยืนอยู่ข้างๆนะครับก็คือพี่น้อยนะครับพี่น้อยจะเป็นผู้บริหารจันจิรารีสอร์ทแห่งนี้ครับพี่น้อยสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
ครับ พี่นึกยังไงพี่พี่มาเปิดจันจิรารีสอร์ทเนี่ย
อ๋อตอนแรกใช่ไหมฮะตอนแรกมันเนี่ยพี่มีที่อยู่แปลงหนึ่งเนี่ยเล็กๆเนี่ยพี่เล็กๆแล้วก็ พาลูกๆหลานๆมาเที่ยว มานั่งที่ชายทะเล
พี่น้อยเป็นคนที่นี่
อ่าคนที่นี่เดี๋ยวตั้งนะบ้านเพอยู่ปากน้ำชุมพรครับผมอ่า
พื้นเพอยู่นี่เลยนะปากอ่าว อ่าใช่ไหม ก็มามีที่ดินอยู่แถวนี้เหรอ
ครับมีที่ดินอยู่แถวนี้
อืม
มีอยู่หน่อยเดียวเนี่ยไม่เยอะเนี่ยแหละมีหน่อยเดียวแล้วเย็นๆพี่ก็พา
มีอยู่หน่อยเดียวอ่า
พี่ญาติพี่น้องลูกๆหลานๆมาเออ
นั่งกินของกินข้าวอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่มานั่งคดข้าวห่อมานั่งกินข้าวที่นี่เพราะมันไม่มีอะไรทีใช่ไหม
นะ ไม่มีอะไรอ่า
ไม่มีอะไรเลยตรงนี้มันไม่มีที่หรอกดังนั้นเราก็
เอาแล้วไอ้พวกศาลงศาลาอะไรพวกเนี้ยมันพี่พี่มาสร้างหรือไง
ไม่ไม่แต่ศาลานี่เราก็เอามาตั้งไว้ทีหลัง
อืม
มันมีเอามาตั้งไว้ชุดเดียว
เหรอ
เออเราไม่ได้คิดงานใหญ่โตอะไรเรามาตั้งไว้ชุดเดียวแล้วเย็นเราก็มานั่งกินที่นี่
อ่า
เอ๊ะมันดูนี่ตรงนี้สถานที่มันทำอะไรได้วะนะมานั่งคิดกันเลย
อืม
อ่ากับพี่น้องกับลูกอะไรนะเออบอกพ่อ ทำรีสอร์ทขึ้นมาไหมเราจะได้มาพักตรงนี้เรารีสอร์ทเอาบรรยากาศเราเปลี่ยนบรรยากาศจากที่บ้าน
อ๋อ
ประมาณเออนะอ่าเปลี่ยนบรรยากาศที่บ้านเออลูกว่าเอาดิ เอาตอนหลังก็เอาทดลองมาดูเลยเอาทัก
สองสามหลังก่อนอ่า
ไปดูอ่าสองสามหลังขึ้นดูเออสองสามหลังทีนี้ตรงนี้มัน work อันนี้ก็เออฝรั่งมันผ่านมาทางนี้แหละมันมีท่าเรือท่องเที่ยว
work ไหมอ่า นี่แหละ พูดถึงว่าไอ้พวกฝรั่งใน backing track เนี่ยนะผมว่าไอ้วิวเนี้ยมันเป็นวิวที่ฝรั่งเที่ยว
อ่าฝรั่ง ว่าฝรั่งมันมันมันพี่เดี๋ยวนี้น้องไอ้ฝรั่งมันมีท่าเรืออยู่แล้วเรือมันขึ้นทางนี้มันต้องผ่านทางนี้
อ๋อเออเออใช่ใช่ตรงนี้มันเป็นท่าเรือใช่ไหม
ใช่ ฝรั่งมันเดินมาทางนี้ร้านอาหารก็ไม่มีมันจะซื้อของกินฝรั่งเราพูดฝรั่งเราพูดไม่เป็นอ่ะ
อ่า
เราก็ no no อย่างเดียวนะ no อย่างเดียวเออเราพูดไม่เป็น เออเราทำยังไงคิดเดี๋ยวก็สร้างเอารีสอร์ทมาตั้งเลยนะตอนแรกแล้วคิด
อืม
เออเราก็จะทำได้ไหมรีสอร์ทมาตั้ง
แล้วรีสอร์ทที่ที่มาทำเนี่ยนะเท่าที่ผมไปเดินดูเมื่อกี้นี่นะ
ครับ
คืนวันนี้เดี๋ยวผมจะนอนไอ้บ้านไม้ไผ่เนี่ยผมชอบ
อ่าอ่า
นึกยังไงพี่ออกแบบอะไรพี่เป็นคนออกแบบเหรอ
ก็ออกแบบกันเองกันไปดูดูแล้วออกแบบกันเรานึกว่ามันจะทำได้ไหมใช่ไหม
อืม
เออพอออกแบบมันมันก็
มองข้างนอกนะโอเคมันเป็นธรรมชาติเป็นบ้านไม้ไผ่เข้าข้างในทำไมโอ้พี่บ้านแค่นั้นพี่ติดแอร์ให้ด้วย
ใช่ใช่ธรรมชาติ ติดแอร์ให้ด้วยเราอยากจะให้ผู้ที่จะมาพักไงไงไหมมันก็เออมันสบายฮะก็เราไม่ได้คิดเรื่องที่ว่าเออเราราคาจะแพงจะอะไรไม่รู้
โอ้ ผมว่าติดแอร์ด้วยแบบ
เออเราว่าเออเราทำตอนแรกเราจะทำห้องน้ำไว้ข้างนอก
งงมาก
ตัวเอมันไม่เป็นสัดส่วนนะไม่เป็นส่วนตัวเอ้ยเอาลงทุนเราห้องน้ำไว้ข้างใน
นะ นะ
อ่าทำมันเล็กๆกันมาห้องน้ำไว้ข้างใน
โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมดูผ่านๆมานะครับเมื่อสักครู่นะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นเป็นบ้านไม้ไผ่นะครับซึ่งทั่วๆไปเขาก็ธรรมดาธรรมดาแต่ที่นี่ไม่ธรรมดาติดแอร์ให้ด้วยมี ยู พี ซี ด้วยสุดยอด
อืมมีทุกอย่าง
สมมุติว่ามีนักท่องเที่ยวมา
ครับผม
ไอ้ห้องบ้านไม้ไผ่มันนอนแค่สองคน
ใช่สองคนทั้งหมด
ถ้ามากันทั้งครอบครัวหนึ่งอ่ะเรามีสถานที่ไว้รองรับเขาไหม
อ๋อมีแล้วครับมีสถานที่รองรับมีติดแอร์เรียบร้อยเป็นบ้าน
อืม เป็นบ้านหลังเลย
เป็นบ้านหลังเลยเป็นห้องสัดส่วนเรียบร้อย
ใช่ใช่ที่ว่ามันมีสองห้องนอนอะไรมีเตียงสีน้ำเงินเตียงสีแดงอะไรเนี่ย
ใช่มีสองห้องนอน ครับผม
โอ้อันนั้นอย่างหรูเลยพี่อย่างหรูเลย
ไม่นั่นนะไม่เกิดเกิดมาเป็นครอบครัวแล้วก็มีตรงนั้นได้เลยครับเรารองรับได้ทั้งหมด
มีทั้งห้องครัว
ครับผม
ใช่ไหมมีห้องรับแขกมีล็อบบี้
ครับ มีทุกอย่างครับ
ห้องนอนสองห้องเตียงขนาด big size
ครับผม
โอ้โหแบบอย่างหรูอันนั้น
ครับผม
จะมาพักกี่คนก็ตามสบาย
ก็ได้ได้มันมีทั้งหมดมีสองคนยี่สิบคนสามสิบคนมาได้หมดเลยได้หมด
รับได้หมด อืมอ่ะสมมุติว่าที่พักผ่านไปแล้ว
ครับผม
นะครับ นักท่องเที่ยวเข้ามาพักที่เรา
ใช่
อย่างผมมาด่วนๆหิวข้าวเนี่ย
ใช่ใช่
อาหารจานด่วนเรามีให้รับประทานไหม
ก็นั่นแหละนี่นี่ไม่ใช่ตรงนี้ไอเดียเราก็คิดมาเฮ้ยแต่ว่าเกิดแขกก็จะมาพักแล้วก็ร้านอาหารเราต้องวิ่งไปซื้อต้องตามเซเว่นตามอะไรมั่งแบบนี้ใช่ไหมมันไกลเฮ้ยเรามาคุยคุยกับลูกลูกเราเลยนี่กับในพักพวกเราว่าเฮ้ยเอาในครัวขึ้นมาเล็กๆใช่ไหม
เรามีอาหารไหม อ่า อืมทำในร้านอาหารขึ้น
อืม อืมทำร้านอาหารเล็กๆเอาตกลงโอเคทำขึ้นมากุ๊กเราไม่ต้องจ้างแล้วเราทำกันเองในครอบครัว
อ๋อ ทำกันเอง อาหารเรานี่เน้นเลยไหมอาหารทะเล
อาหารทะเลสดแข็งๆสดกันอย่าง
ต้องสดสิ
ขึ้นมายัง
ก็ทะเลมันอยู่นี่
อยู่ในทะเลจับในทะเลก็จะเป็นกุ้งหอยปูปลาเราสดของที่ไม่ดีเราจะคัดออกหมดแค่ว่าเราทำเรายังแค่ว่าเรายังไม่ได้นั่นแล้วเราให้เขาได้ชิมรสชาติ
อ่าไม่งั้นไปกิน อ่า
ดูว่าปลามันสดกุ้งมันสด
ก็ฝีมือแบบพื้นบ้านของเราพื้นบ้านปากอ่าวปากปากอ่าวชุมพรอ่าปากน้ำชุมพรนั่นแหละ
พื้นบ้านของพื้นบ้าน อ่าปากอ่าวชุมพรใช่
เอาละ ท่านผู้ชมครับที่พี่ชลีเข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศที่นี่นะครับรวมทั้ง เย็นๆนะครับจะมีลมทะเลพัดประจำหรืออยากจะวิ่งลงทะเลก็ง่ายเลยเพราะที่นี่ติดทะเลเลย
ติดทะเลหมด
นะครับ ถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามานะครับนึกจะพักที่ชุมพรนึกจะพักชายทะเลนะครับนี่เลยมาที่นี่เลยครับจันจิรารีสอร์ทนะครับแล้วมาสนทนากับพี่น้อยใจดี happy มากๆอยากกินเลยเฮ้ยมามาเดี๋ยวพี่น้อยจัดให้นะครับอย่าลืมนะครับนึกถึงจังหวัดชุมพรให้นึกถึงจันจิรารีสอร์ทท่านผู้ชมครับย่อโลกในมือของท่านให้แคบลงกับรายการทีวีไทยไกด์แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ